อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยเรานะคะก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Undertale Last Reset นั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
อะฮิอะฮิอะฮิ
ใช่แล้วค่ะก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับในส่วนของ Map Undertale Last Reset นะคะอยากจะกลับมาฟาร์มกันต่อนั่นเองว่าเราเนี่ยจะเจอในส่วนของ Sans ในร่างอะไรกันบ้างนั่นเองนะคะแล้วก็เหมือนทางเกมเขาเนี่ยเซิร์ฟเวอร์จะถูกปิดลงในอีก 28 นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการรีบเล่นเลยละกันนะคะคุณผู้ชมก่อนที่เซิร์ฟเวอร์จะปิดนั่นเองนะโอเค แต่ว่านะคะใครที่ยังไม่ได้ทำการกดติดตามช่องเราเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราได้ด้วยนั่นเองนะแล้วก็สำหรับใครที่จะมาร่วมเล่นเกมด้วยกันกับเราสามารถเข้ามาจอยกันทาง Discord ได้เลย ก็เดี๋ยวในส่วนของลิงก์ Discord เนี่ยก็จะอยู่ที่ช่องรองเหมือนกันเนาะเดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์อีกช่องหนึ่งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ช่วยไปฝากผลงานติดตามคลิปวิดีโอให้อีกช่องหนึ่งด้วยละกัน ส่วนลิงก์ Discord เนี่ยจะอยู่ที่ชุมชน YouTube นะคะ แล้วก็โอ้โห ใต้คลิปของคลิปวิดีโอของช่องใหม่นะคะ ก็สามารถเข้าไปกดลิงก์ได้เลยนะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้เล่นต้องขออภัยทุกคนด้วย โอเค มาก็ถ้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนที่เซิร์ฟเวอร์จะถูกปิดลงนะคะเราก็จะมาทำการฟาร์มกันต่อเลย หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยไม่ได้เล่นมานานแล้วนะคะคุณผู้ชมถึงไอ้เจ้าตรงโซนนี้นะคะ เหมือนภาษาไทยมันเป็นแบบของชาวต่างชาตินะแต่เหมือนจะมีระบบภาษาไทยเข้ามาด้วยในครั้งนี้ ก็คือเหมือนจะยากกว่าเดิมอีกนะคะ ก็ไม่มั่นใจนะว่าปิดให้เป็นภาษาอังกฤษกลับมาเหมือนเดิมอะไรยังไงเนาะอาจจะต้องออกไปข้างนอกไปเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ก็ขี้เกียจออกไปเก็บออกไปเปลี่ยนแล้วนะคะคุณผู้ชมโอเคก็ไม่เป็นไรแต่เราจะมาทำการรีบฟาร์มกันเลยละกัน อันนี้คือเราเคยฟาร์มไปแล้วนะคะไอ้เจ้าแซนตัวนี้ ต่อไปจะเป็นแซนที่จะได้รับ EXP 75 70 อีกทองเนาะ70 ทอง แล้วก็ในส่วนของสิ่งที่เราจะต้องใช้นั่นก็คือ 7 ความรักนะคะหรือว่า 7 Heart นั่นเอง Love เนาะแล้วก็อาวุธที่เราจะได้มาจะเป็นกระดูกอ่อนโยนนะคะ คืออะไรก็ไม่รู้โอกาสที่จะ drop เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25% นั่นเองฮะโอเค เราจะลองมาดูกันเลยว่าเป็นอะไรยังไงนั่นเอง กดไปเลยละกัน ไหนดูซิแซนตัวใหม่ มีระบบดำเนินการต่อด้วย แล้วก็ reset นะคะเดี๋ยวลองดูซิ โอเค เราหลบการโจมตีมันก่อนอุ๊โดน damage โดน damage แรงนะเนี่ย มีการโจมตีแบบเส้นตรงด้วยฮะ นี่โดนไปดีครับ โดนไปดีครับ นี่โดน damage ไปดี เหมือนจะมีเจ้าตัวอันนั้นด้วยอ่ะ คุณผู้ชมจำชื่อมันไม่ได้ฮะ โอ้โห โอเค เดี๋ยว damage แรงใช้ได้ damage แรงใช้ได้เลย จะตายแล้ว จะตายแล้ว เอือ โอ้ my god ไม่รอดนะคะ ไม่รอดแฮะ ต้องตั้งใจฟาร์มแล้วอีกรอบหนึ่งดิ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ทำไมมันไม่รอดวะ เดินก็คือเหมือนจะเดินช้ากว่าเดิมด้วยนะ นี่หลบก่อน ตีแล้วรีบหลบดีกว่า โอเค โหโหโหใจเย็นใจเย็น โอเค หลบหลบหลบ ตีไม่โดนหรอ โดนนี่ โอ้โห โดนเราอีก นี่แนะโดนแล้วหลบฮะ โดนแล้วหลบ โดนแล้วหลบ นี่นี่นี่ โอเค นี่แน่โอเคฮะ โดนแล้วหลบฮะคุณผู้ชม มันจะมีการปล่อยเจ้าตัวหนึ่งออกมานะคะ ในเรื่องนะคะจำไม่ได้เหมือนกันมันชื่ออะไรชอบลืมชื่อมันตลอดเลย โอเค หลบ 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 กระโดดหลบ แบบมี step เรียบร้อย ได้มาเป็นแค่ 70 ทองนะคะ เหมือนจะไม่ได้ item มาด้วย มีโอกาสแค่ 25%เท่านั้นที่มันจะ drop นั่นเองฮะ ต่อไปต้องใช้ 10 ความรักใช่ไหมก็ต้องมาทำการฟาร์มอะไรตรงนี้ให้มันเรียบร้อยก่อน เดินตรงมาหาเลยนะกัน จุกก่อนจุก โอเค ครั้งที่2เรียบร้อย โดด step โดดแบบมี step นี่แน่โดดไปอีกครั้งหนึ่งอย่า damage ลดไปรัวๆเลย โอ้โห ใจเย็นๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย โดดทุกนัดเลย ไม่เอาอย่างนี้ดิ นี่แน่เรียบร้อยฮะ 70 ทอง โอเค โอ้โห เกือบไม่รอดเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวลองดูดิสินค้าในคลัง หลังกระดูก อันนี้คือเราได้มาตอนไหนเนี่ยฮะ อันนี้ damage แค่ 18 นั่นเองนะคะ หลังกระดูกนี่ได้มาจากไหนเอ่ย damage 33เลยนะ กดใช้งานอันนี้ละกัน แล้วก็ ความสามารถก็ยังไม่มีอะไรนะคะคุณผู้ชมเป็นแบบปกติ เกราะผ้าพันแผล นี่ใช้ดาวไป โอเคอะประมาณนี้ละกันฮะ ปิดตรงนี้ออกก่อน ไหนดูซิ นี่อาวุธชิ้นใหม่นะมัน drop มาจากไหนอะ ทำไมเราจะไม่เห็นได้เลย ได้มาจากไอ้เจ้าตรงนี้นะคะ เอ้า ได้มาตอนไหนก็ไม่ค่อยทราบเหมือนกัน แต่ว่าจะฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้วนั่นเองค่ะ ไหนลองดู damage ดูดีแรงขนาดไหนกันเชียวอะ damage 33 เลยนะคะ 25% เท่านั้นนี้ เอาสิครับ เอาสิ เอาสิ damage รัวๆตี ไม่กลัวแล้ว ไม่กลัวตายแล้ว นี่ไง เรียบร้อยค่ะ ฟาร์มแบบ very easy นั่นเอง โอเค ในส่วนของตรงทางด้าน เขาเรียกว่าอะไรนะ ขวามือจะมีการใส่รหัสด้วย ที่น่าจะเป็นโค้ดนะคะ คุณผู้ชม โอเค ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีร้านค้าให้เราไปซื้อของได้ด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวขอทำการย้อนกลับไปดูที่ร้านค้าก่อน อ้าว ไอ้ตรงนี้มันหายไปไหนวะ ถ้าจำไม่ผิดมันมีนะ ตลาด โอเค ไปที่ตลาดก่อน จำไม่ได้ว่าราคามันประมาณเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของพวกชุดเกราะอะไรอย่างนี้เนาะ ความสามารถ โอ้โห อันนี้ไม่ได้แฮะ ราคามันแพงจัง โอเค ไม่มีนะคะ ตรงตลาดไม่น่าจะมีอะไรให้เราซื้อ มานี่ แล้วก็มายังตรงร้านสแปนตัน ราคา 3,500 วันนี้เกือบซื้อได้แล้วฮะ damage 1,264 3,500 ทองเอง เรามีแค่ 555 ทองเองนะคะคุณผู้ชม ก็น้อย น้อยอยู่ reset ฮะ ชึบ โอเค เรียบร้อย มาเดี๋ยวเราจะไปทำการฟาร์มกันต่อนะคะ เลเวล 8 และอีกแค่ 2 เวลเราก็จะสามารถอันนี้ได้แล้วเหมือนกัน แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย การต่อสู้กวดวิชาเดี่ยว What is that อ่ะลองดูแล้วกันฮะมันคืออะไร สวัสดียินดีต้อนรับสู่ Undertale Reset สุดท้ายหรือว่า Last Reset นะคะ นี่อาจจะไม่เป็นเกมหรือไม่แปลดีกว่าค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวดูสิ อ๋อ มันเป็นโหมดฝึกสอนอะไรอย่างงี้เหรอ อ๋อ โอเค เดี๋ยวดูสิ อันนี้คือผู้สร้างนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้คุณรู้ว่าเกี่ยวกับพื้นฐาน เรารู้อยู่แล้วนี่ เรารู้อยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้ว ตีก็ตีไม่ได้ค่ะ ต้อง reset ออก โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เป็นการสอนเล่นเฉยๆ มาเดี๋ยวเราจะไปทำการฟาร์มกันต่อแล้วขอทำการตัดไปตอนที่เราเลเวล 10 กันเลยดีกว่านะคะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานั่นเอง เลเวล 10 ดูสิคะว่าจะโหดขนาดไหนกันเชียวนั่นเองนะ โอเคทุกคนฮะ เลเวล 10 แบบง่ายได้ แต่เราจะไปในส่วนของบอสตัวต่อไปเลยนะคะคุณผู้ชม ตัวภาษาไทยมันชื่อว่าออนแอร์ฝุ่นนะคะ มันไม่น่าจะแปลอย่างนี้หรอก แต่มันแปลเป็นภาษาไทยให้เลยเนาะ ไหนดูซิว่ามัน drop อะไรบ้าง มันจะได้รับค่าประสบการณ์ 85 นะคะ เยอะเกินมา 10 เนาะ แล้วก็ 75 เหรียญทอง drop ในส่วนของชุดเกราะ Dust Hood นะคะ โอเค แล้วก็เลเวลต่อไปก็คือ 13 ความรักนั่นเอง ไหนลองดูสิคะว่าไอ้เจ้าตัวอ่อนแอฝุ่นที่เป็นภาษาไทยเนี่ย มันจะเป็นยังไงนั่นเองนะคะ โอเค อ่ะ อย่างแรก โอ้โห ปล่อยเป็น skill ในลักษณะอย่างนี้ oh no เดี๋ยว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 โอ้โห เจ็บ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  เจ็บนะ รู้ไหม เจ็บนะเนี่ย โอ้โห คุณผู้ชม ต้องรีบตีให้มันตายเรียบร้อย โอเค เลือดเราเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าเราเลเวลเยอะขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราดูซิเราได้มาเป็นชุดเกราะอันนี้หรือยัง หมวกกันฝุ่น มันมีฝุ่นอยู่แล้ว what แปลได้แบบว่าสุดยอดมากเลยฮะ โอเค แล้วก็ได้ในส่วนของชุดที่เราจะมีเลือดเยอะขึ้นนั่นเอง แล้วก็ฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้วนะคะ อีกแค่3เวลเราก็จะสามารถไปยังโซนต่อไปได้แล้วนั่นเอง มาตีแบบรัวๆเลยแล้วกันไม่สนอะไรทั้งสิ้น เพราะเลือดเราเยอะมากนะคะตอนนี้ ตีแน่ อู้อู้อู้ผู้เล่น ผู้เล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแรงจริง อย่า จะตาย โอ้โห เกือบตายนะคะคุณผู้ชม เฮ้ย เราเพิ่งมาเห็นนะคะว่าหัวเราเนี่ย ถ้าเราสวมใส่ชุดเกราะแล้ว ก็จะมีหมวกอยู่ข้างบนอย่างนี้ด้วยนะคะ โอเค อ่ะ เลเวล 11 แล้ว อีกแค่2เวลเท่านั้นก็จะยังไปโซนต่อไปได้แล้วอะฟาร์มมันไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะคะแบบนี้เนาะ โอเค นี่เนี่ย ตีไปรัวๆแบบไม่สนอะไรทั้งสิ้น นี้จุกเป็น1 step นี่ค่ะ เรียบร้อย ตี3ครั้งก็คือตายทันทีนะคะ ไอ้เจ้าตัวแซนตัวนี้นั่นเอง โอเค มาเดี๋ยวเราจะทำการฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชม ดูซิว่าในคลิปวิดีโอในครั้งนี้เนี่ยก่อนที่จะเซิร์ฟเวอร์จะปิดเนี่ยเราจะสามารถไปได้ไกลถึงตัวแซนตัวไหนนั่นเองนะ ในส่วนของหัวใจหรือว่าเป็นคล้ายๆกับ love นะคะ 13 ดวงเนี่ยก็จะเป็นได้รับประสบการณ์ 105 เนาะกับอีกเหรียญอีก 90 นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของของที่จะ drop เนี่ยเหมือนจะเป็นมีดของนักฆ่านะคะ ของนักฆ่าแซนนั่นเองเนาะ ต่อไปก็จะเป็นเลเวล 15 นะคะคุณผู้ชม เวลมันก็ไอ้ love เนี่ยเหมือนจะขึ้นได้ยากขึ้นกว่าเดิมแล้วเดี๋ยวลองดูซินักฆ่าโหโหโหใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 อู้แรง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 ตีไปไม่สนอะไรทั้งสิ้น ช่างมันละกันเรียบร้อยไหนดูหน้าตาดินักฆ่าแซนจะหน้าตาประมาณนี้แล้วก็เหมือนจะมีอาวุธด้วยนะเดี๋ยวลองดูสิฮะอาวุธเนาะมีดของนักฆ่านะคะ damage 57 เยอะกว่าเดิมนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราลองดูสิคะว่าในส่วนของไอ้เจ้ามีดของนักฆ่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะ นี่เลยมีดสีดำนะคะคุณผู้ชม ไม่มั่นใจนะคะว่าเรามันมี skill หรือเปล่า เรายังไม่เคยกดลอง skill อะไรเลยเนาะ น่าจะไม่มีใช่ไหมเออ น่าจะไม่มีนะ โอเคปะเดี๋ยวเราจะไปทำการลองตีเจ้าตัวนักฆ่าอีกรอบหนึ่งดูนะคะคุณผู้ชม ไหนดูสิมาดีดีมาดีดีไม่กลัวอะไรแล้ว damage เราเยอะขึ้นกว่าเดิม ตี3ครั้งนะคะ เราสามารถตีได้แบบว่า easy สุดๆเลยเพราะว่าเราเลือดเยอะขึ้นมากๆ ผสมกับมีชุดด้วยนั่นเอง โอเค แล้วก็ต่อไปนะคะเหลืออีก 18 นาที น่าจะได้ไปไกลอยู่นะคะ เป้าหมายของเราเนี่ยจะอยู่ที่อ่ะ เอาถึงตรงนี้ก่อนละกัน Epic Tales นะคะ งั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันอีกทีตอนที่เรามีหัวใจอยู่ที่ประมาณ 21 ดวงละกันนะคะคุณผู้ชม
Meanwhile.
โอเคทุกคนนะคะในตอนนี้ก็ทำการฟาร์มจน love เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 21 เป็นที่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูกันเลยค่ะว่าไอ้เจ้าตัวรูสุดท้ายที่เราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ย 21 เนี่ย 21 ความรักเนี่ยจะได้มาเป็นไอเทมอะไรไง แล้วก็ไอ้เจ้าตัวบอสเนี่ยจะเป็นหน้าตายังไงนั่นเองนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ไอ้เจ้าตัวไอเทมที่ drop มาจาก 2 อันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Under Swap Sand นะคะ แล้วก็สยองขวัญแซนอ่ะไอ้เจ้าตัวสีฟ้ากันก่อนจะได้รับมาเป็นผ้าพันคอที่งดงามนะคะ เป็นไอเทมที่เป็นเกราะนั่นเองนะคะ เป็นอันนี้เลยผ้าพันคอ Magnific นะคะ จะได้เลือดอยู่ที่ประมาณ 150 ส่วนอาวุธของสยองขวัญแซนเนี่ยจะได้รับมาเป็นขวานสยองขวัญ damage เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 88 นะคะ ตอนแรก แต่อันนี้คือมันเพิ่มขึ้นมาตามเลเวลของเราดูนั่นเองเนาะอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากๆ ก็สามารถมาทำการฟาร์มได้จากตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่ามันเริ่มยากขึ้นนั่นเองเนาะ โอเคเหลือเวลาอีก 9 นาที เดี๋ยวเราจะลองมาทำการปราบเจ้าตัว Epic Telsar ตัวนี้ดูนะคะ มันจะมีการ drop ในส่วนของ Epic Hood นะคะ เป็นอะไรเนี่ย มีโอกาส 5% ที่จะได้รับความสามารถของมหากาพย์ด้วย เฮ้ย มันคืออะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะคะ โอ้โห ตัวนี้แปลกกว่าชาวบ้านเลย เดี๋ยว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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ต้องใจเย็นๆนะคะ คุณผู้ชมต้องดูดีๆด้วยนะคะ มันเริ่มยากขึ้นแล้วนะ บอกไว้ก่อน นี่แน่ damage 91 แล้วไง damage 91 แล้วยังไงหืม damage 91 แล้วยังไง โอ้จุกกัน จุกจุกจุกโอ้โห จูก่อนฮะ นี่แน่เออชึบ อย่าโดน อย่า โอ้ damage อย่างแรงเลยนี่ damage อย่างแรงเลยนี่ กระโดดจุกปากัวไทม์เรียบร้อยฮะ ตายไป ไหนดูซิว่า อะเดะ อะไรอะ ข้าม บลู what คุยอะไรเนี่ย นั่นมันไม่มากเท่าไหร่ หากับ ตีได้ไหมเนี่ย HP มันเยอะเกิน โอ้ my god คุณผู้ชม แสดงว่าถ้าเราทำการปราบเจ้าตัวนี้ได้ เราจะได้มาเป็นพลังของมหากาพย์แซนอะไรหรือเปล่าฮะ แต่มันเลือดเยอะมากอะขอข้ามแล้วกัน ข้ามสิ กดข้ามดีกว่า ไม่น่าได้อะโอเค เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้โห จู๊ก่อนฮะจังหวะนี้ โอเค โอ้โห โดนไปอีก หลบก่อน ชึบ ชึบอะชึบอะชึบ นี่เนี่ย damage ตีเข้าไป ตีเข้าไปสิคะคุณผู้ชม โอ้ my god ตีหลบก่อน เอ้ย โดนอีกแล้ว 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 โดนอีกแล้วฮะ อือหือ เริ่มยากขึ้นกว่าเดิมจริงๆ เริ่มยากขึ้นกว่าเดิมจริงๆ จูก่อน โอเค ว้าวว้าวว้าวเฮือโห ยากนะคะคุณผู้ชมนี่ขนาดค่า love อยู่ที่ประมาณ 21 เราได้อะไรมาบ้างปะเนี่ย เกราะล่ะ ไม่มีด้วย เฮ้ย มีเงิน 4,300 แล้ว ขอไปซื้อก่อนละกันฮะก่อนจบคลิป นี่เลย ดาบของคริชนะคะ ราคา 3,500 กดซื้อได้ไหม ซื้อ ซื้อ นี่ไง ไหนดูซิดาบของคริสนะคะ ราคา 3,500 นี่ไง ไหนลองดูดิ เออ ก่อนจบคลิปนะคะ ก่อนจบคลิป ซื้อดาบของคริสเอาไว้ก่อน damage มาตั้ง 1,300 เลยนะคะ ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสู้กับในส่วนของเจ้าตัวนี้นี่แหละ เออ มาอีกรอบนึงดิ คราวนี้อาวุธมาใหม่แล้วนะเฮ้ย อย่า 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 จูก่อน จุกจุกจุกโอเค คราวนี้ไปได้สวยฮะคุณผู้ชม หลบแบบมี step อือฮึมาดิ 1,300 เลยนะ one shot เท่านั้น เฮ้ย ได้อยู่นะเนี่ย ได้อยู่นะ คุณผู้ชมได้อยู่ได้อยู่ มาดูสิฮะว่าคราวนี้เนี่ยจะได้รับ item มาด้วยหรือเปล่านะ มา ไอ้นี่เนี่ยคือมันโจมตีไม่ได้อยู่แล้วฮะ อ่ะ กดข้ามไปเลยละกัน โอเค มา อีกสักรอบหนึ่งจะเป็นอะไรไป หลบหลบหลบ โอ้เฮือโดนอีก โอ้ my god โอเค หลบก่อน โอ๊ยแหลกแหลกเมื่อกี้ไม่มั่นใจนะคะว่าเสียงกระตุกหรือเปล่า ถ้าเสียงกระตุกเองต้องขออภัยด้วย นะคะคุณผู้ชม นี่ นี่แน่ โอเค ชนะสักทีนะคะ190 ทอง แล้วก็ได้มาเป็น item ได้ไหม ความสามารถไม่มี เกราะ นี่ไง hood มหากาพย์นะคะ ได้มาแล้ว ก็จะได้ราคา HP เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 200ไหนดูดิ hood มหากาพย์เป็นสีดำนะคะ แล้วก็เลือดเราจะเยอะขึ้นนั่นเอง โอเคสำเร็จภารกิจนะคะ แล้วก็ซื้อดาบของคริสได้เป็นที่เรียบร้อยด้วย โอเค ประมาณนี้แล้วกันฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนแล้วกันนะคะคุณผู้ชม เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะผม